ครับ นี่คือผลงานของ หนอนกระทู้ผัก ไปหมดเลยครับ ใบกะเพราใบพริก ฟาดเรียบแล้วฮะ ดีว่าใบทุเรียนไม่ไม่เท่าไหร่ นี่ โอ้โหเดือดร้อนนะฮะ นี่แค่สวนเล็กๆน้อยๆนะฮะ นี่ดูครับ ใบพริก นี่ผักบุ้งนี่ ไปหมดเลย นี่แค่แค่สวนหลังบ้านนะฮะ คนทำเกษตรในหมู่บ้านบ้านชุ้ง ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติสระบุรี โดนเต็มๆกับหนอนกระทู้ผัก นะเต็มๆเลยครับ โอ้โห ใบชะพลูใบอะไรแหว่งหมด นะ เต็มเลย จะแก้ปัญหายังไงดี นะตัวเล็กตัวน้อยเต็มเลย นี่แค่แค่บางส่วน นะนี่แค่บางส่วน เต็มเลย ไม่รู้จะแก้ยังไงดี